ลิซ่าจัดเต็มโซโล่สเตจในคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Deadline in แอล เอ สะกดทุกสายตา BLINK เรียกว่าปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Deadline in แอล เอ วันแรก ที่เมืองลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โซไฟสเตเดียมที่จุคนได้มากถึง เจ็ดหมื่นสองร้อยสี่สิบ คนค่ะ ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์ที่สร้างความประทับใจ และเรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่า BLINK ทั่วโลกได้อย่างถล่มทลายหนีไม่พ้นการแสดงโซโล่สเตจของน้องลิซ่าที่ขนเพลงฮิตมาจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเพลง Thunder Fuck Up the World และยังมีการนำเพลง Lalisa Money Fuck Up the World Remix Dance Break พร้อม performance สุดร้อนแรงสะกดทุกสายตาที่จับจ้อง งานนี้ก็ทำเอาคนดูกรี๊ดกันสุดเสียงจนแทบหยุดหายใจกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งน้องลิซ่าปรากฏตัวบนเวทีด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม เปิดตัวด้วยเพลงฮิตระดับโลก อย่างเพลง Thunder ที่มาพร้อมโปรดักชันสุดยิ่งใหญ่อลังการ พร้อมท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์และดุดัน แสงสีเสียงเรียกว่าจัดเต็ม ยิ่งทำให้การแสดงของน้องลิซ่าน่าตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งเพลง Thunder และ Fuck Up the World ก็เป็นเพลงที่แฟนๆทั่วโลกต่างตั้งตารอคอย ที่จะได้รับชมการแสดงสดของน้องลิซ่าเป็นครั้งแรกบนเวทีนี้ ซึ่งการแสดงทั้งสองเพลงนี้เต็มไปด้วยความลึกลับและน่าค้นหา โชว์ให้เห็นถึงพัฒนาการทางด้านดนตรีและขอบเขตศิลปะที่กว้างขึ้นของน้องลิซ่าได้อย่างชัดเจน และตลอดระยะเวลาของการแสดงโซโล่ พลังงานที่ล้นเหลือของน้องลิซ่าแผ่ซ่านไปทั่วทั้งฮอลล์เธอสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้อย่างอยู่หมัด ด้วยการ perform ที่ทรงพลังในทุกท่วงท่าและน้ำเสียง การเชื่อมโยงกับแฟนคลับผ่านสายตา และท่าทางที่สื่อถึงอารมณ์ทำให้ BLINK ทั่วทั้งฮอลล์ส่งเสียงเชียร์กึกก้อง ตอบรับความทุ่มเทของน้องลิซ่า การแสดงของน้องลิซ่าในครั้งนี้ที่เปี่ยมไปด้วยแฟชั่น และความเป็นมืออาชีพ พิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นศิลปินระดับโลกอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการใช้พื้นที่บนเวทีได้อย่างคุ้มค่า หรือการรับส่งพลังงานกับแฟนคลับทำให้โซโล่สเตจของน้องลิซ่าในคอนเสิร์ต Deadline in แอล เอ ครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่น่าประทับใจ และถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลและหมู่แฟนคลับทั่วโลก ซึ่งการแสดงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถและเสน่ห์ของน้องลิซ่าในครั้งนี้ ยิ่งตอกย้ำความสำเร็จในฐานะศิลปินเดี่ยว และยังเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าทำไม BLACKPINK จึงเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ทรงอิทธิพลที่สุดในปัจจุบันค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ